สวัสดีครับวันนี้มาป้ากับเวียดนะครับเนาะ อ่าวันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ ดีเฮิร์บครับผม บางคนถามว่า ตอนนี้เฟียดขายครีมหยังขายดีเฮิร์บครับ นี่ครับซีตัวนี้ อ่าดีเฮิร์บครับผม บางคนถามว่าใจจะได้เป็นครีมอะไรหยังวันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ สีดำเนี่ยในครีมผู้หญิงใจดีครับสรรพคุณก็คือลด อ่าจุดด่างดำกะฝ้าผู้หญิงที่เป็นฝ้าอันนี้ใจดี แม่เฟียดยังใจเลยครับผม อ่า เดี๋ยวจะเอาหูปแม่ก็พอแล้วก็กำอู้ที่แม่รับรองครับผม ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นครีมสาลายครับผมลดสิวควบคุมความมัน อันเนี้ยผู้ชายใจดีผมบอกเลย ผมก็ยังใจอยู่ทุกวันเนี่ยครับ อ่า ส่วน สีชมพูเนี่ย อ่า day cream ครับผมเนี่ยคือหน้าชุ่มชื่น ขาวกระจ่างใส มีออร่าครับผม อ่า อันเนี้ยผู้หญิงชอบผู้หญิงชอบอันนี้ครับ ส่วนอันเนี้ย กันแดดครับผม อ่า อันเนี้ยนักกีฬาใจนักกีฬามหาลัยยังสั่งเลยครับผม ผมนักกีฬามหาลัยผมขายให้เพื่อนมหาลัยนักเอกนักกีฬามหาลัยนัก แล้วก็อันเนี้ยยาคือหน้าเนียนขาวกันแดดสิบสองชั่วโมงครับผม อันนี้ อ่า เน็ตก็เน็ตก็ ถามว่าเอาเนี่ยมาครีมซีตัวเนี้ย แฟนแฟนแฟนเฟียสเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะครับ อันนี้อุตแต่สาบานได้เลย รับรองมีอย.เรียบร้อยครับผมบ่ต้องกลัวว่าเนี่ยเป็นครีมทงครีมเถื่อนมันมีครับผม ซีตัวเนี้ยราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ อ่า ถ้าแยกชิ้น ชิ้นละสองร้อยห้าสิบ ครับผม เจ็ดร้อยเก้าสิบครับผม บางคนว่าอย่ามาแป้งนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ดีกว่าเอาไปเปิด member แอลพับแอลบาร์นะครับ เนี่ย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 คุ้มกว่า ผมเลิกแอลเลิกนี่ผมมาขายเนี่ย ได้ตังค์ครับผม อ่า เนี่ยใจดี ส่วนมีแหมอันครับผม สบู่ อ่า สบู่ครับผม นี่ก็สบู่แอปเปิลดีเฮิร์บเหมือนกันครับผม เนี่ยคือหน้า ขาวถึงสองเต้าเลย อ่า อันเนี้ยมีกับมี ถึง ทาล่างหน้าก็ได้ ทาตัวก็ได้ ทาหัวใจก็ได้ ได้หมดครับสำหรับคนโสดเนี่ย แต่ผมมาโสดนะครับแน่ อ่า อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบครับผม แยกชิ้น ชิ้นละสองร้อยห้าสิบอ่า อันนี้ อ่า ราคาอะไรนะ อ่า อันนี้ก็ร้อยนี่ร้อยห้าสิบนะครับ อ่า วันนี้ไม่ได้โดนบังคับวันนี้มาขาย <laughs> ครับผมก็ อ่า มีอย่างหนึ่งตีไป อาทิตย์ก่อนตีตาดนะครับ อ่า ไปกับเปิดครีมเนี่ยดีเฮิร์บเนี่ยกับดาราช่องเจ็ดคุณน้ำหวานครับผม เป็นการันตีมาเลย อ่า อันนี้ไม่ได้โม้หูปก็มีถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซเฟซจะเห็นนะครับ ว่าไปตาดมา ไปเปิด อ่า คุณน้ำหวานการันตีได้เลยว่าหน้าเนียนขาวใจดี อ่า อันนี้ไม่ได้โกหกครับผม ดาราช่องเจ็ดคุณน้ำหวานมาเจีย search พอ Google search พอ เออ ว่าหาวอกนี่ พอได้ดีนะครับ อืม โอเคนะครับวันนี้มาโมเอใครที่ต่อมันผูกกับไปส่งแหมส่งครับมันดูโทรมาตักแชทมาเลย เบอร์ก็มีเดี๋ยวบอก ใน เฟซครับผม เจอกันใน Facebook สั่งได้มาเลยโอเคสวัสดีครับผม